test ให้ดูกำลังของตัวจักรกำลังของตัวมอเตอร์นะครับ ไม่ได้บอกว่าจะให้ซื้อไปแล้วไปเย็บผ้าหนาขนาดนี้นะ ไม่เอานะครับ <laughs> นะครับแต่นี่ test ให้ดูเฉยๆนะ เราท่านไหนที่จะเอาไปลุย ซ่อมผ้านะครับนี่เดี๋ยวขึ้นปลายขากางเกงยีนให้ดูเลยแล้วกันนะครับนะ อันนี้ผมยังไม่เปลี่ยนเข็มเลยนะ standard เป็นเข็มเบอร์14อยู่เลยนะครับนี่ ไปแบบ slow slow ให้ดูเลยช่วงขึ้นตะเข็บเป็นไง นะ หลายๆท่านกลัวไหมครับนะ แบบเนี้ย กลัวไหมครับโอ้ยบางคนแบบโอ้โหเสียวเข็มหักนะ นี่ผม ฟังเสียงจักรอย่างนิ่มนะครับ นะ ไม่ออกอาการอะไรเลยนะ ไปแบบ สบายๆนะครับ โอ้โหเอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไงนะครับ เอา นะ วันนี้ผมมาทำอะไรให้ดูนะครับ เจ้าของ บริษัทshunfaเห็นนี่ตกใจแน่เลยนะครับร้านลัดดาทำอะไรวะเนี่ย เอ้ย สุดแล้วนะตีนผีเนี่ยสุดแล้ว นะครับอัดผ้าไม่เข้าแล้วนะ เดี๋ยวมันลองให้ดูดิตีนผีไม่ยกแล้วนะครับนะสุดจริงๆนะครับ ปิดย้ำหัวย้ำท้ายก่อนนะครับ นะ เอา มา เหยียบเลยนะครับนี่ไปเลย นี่ นะครับ <laughs> มันยกตีนผีไม่ได้แล้วครับเพราะมันสุดแล้วนะ ไม่รู้กี่ชั้นนะเดี๋ยวมานับกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมานับกันนะ ไม่รู้กี่ชั้นนะครับเดี๋ยวค่อยมานับกัน แต่ที่แน่ๆนะครับ ผมทำให้ดูนะ ผม ทำให้ดูว่า พลัง เหลือๆของจักรเนี่ย มันเย็บแบบนี้ ได้จริงหรือเปล่าโอ้ยโอ้ มาเดี๋ยวมานับความหนาให้นะครับผมไม่ได้บอกไม่ได้แนะนำนะว่าให้ไปเย็บงาน หนาขนาดนี้นะผมไม่ได้แนะนำนะแต่ว่า ผมแค่โชว์เรื่องพลังของตัวจักรให้ดูนะครับว่า เขาเย็บนะครับนี่นะ นี่นะครับ 10.7 นะ10.5 นะครับเดี๋ยวกดลงให้ต่ำๆนะครับเดี๋ยวหาว่ารีวิวเกินจริง เอา10 มิลลิเมตรนะ 10 มิลลิเมตร มานับกันดูนะว่ากี่ชั้นนะเดี๋ยวผมดึงเลยนะครับ ก็ใช้แรงหน่อยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ได้8ชั้นนะครับนะเพราะว่านี่นะครับนี่นะ8ชั้น8คู่ก็16ชั้นอะ ผ้ายีน16ชั้น test ให้ดูกำลังของตัวจักรกำลังของตัวมอเตอร์นะครับ ไม่ได้บอกว่าจะให้ซื้อไปแล้วไปเย็บผ้าหนาขนาดนี้นะ ไม่เอานะครับ <laughs> นะครับแต่นี่ test ให้ดูเฉยๆนะเอาให้จุใจไปเลยนะครับนะ นี่แหละ SHUNFA A6-T2 จากที่คุ้มค่าที่สุดของเดือนมกราปี 2569 รีบๆด่วนๆ โทรสอบถามมาร้านระดา 0894555731 นะครับมีแค่เบอร์เดียวนะครับระวังมิจฉาชีพกันด้วยขอบคุณครับไปแล้ว